ครับ เดี๋ยว test ให้ก่อนส่งนะพี่ อันนี้ก็ ใช้ Zello นะ ส่วน Zello พี่ก็ไปตั้งห้องเองได้เลยนะครับ หรือจะสแกนจากห้องนี้ก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมา test ให้ชมครับ ดูกำลังส่งก่อนนะครับ test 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 อันนี้หกสิบนะ อันนี้เสียงออกที่ตัวนี้ ทดสอบ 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 นะครับ สังเกตเวลาเรากดคีย์ไฟแดงจะติด ทดสอบ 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 นะครับ test หนึ่งสองสาม test หนึ่งสองสาม โอเค อ่ะ ทีนี้จะเอาเสียงเข้านะครับ ทดสอบ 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 test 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 นะครับ ทดสอบ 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 test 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 โอเค สัญญาณทำงานได้ปกตินะครับผม โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำตั้งแต่เปิดเครื่องนะ ตัวนี้ผมเซตให้มันวิ่งเข้าห้องเองนะพี่ ปิดเครื่องครับ ปิด วิทยุก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย ดับสวิตช์ ตรงนี้จะเป็น สายอากาศนะครับ power สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตรงนี้ เวลาเราจะ เปิดใช้งานก็กดสวิตช์ลงแบบนี้นะครับ ไฟตรงนี้มันจะติดนะครับ แล้วก็มาดูที่หน้าจอมันจะติดแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วมันก็จะวิ่งเข้าห้องเองนะ ห้องที่เราตั้งไว้ มันจะวิ่งเข้าเองนะครับ นะครับ พอมันเชื่อม Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวพอมันเชื่อม Wi-Fi ปุ๊บ ครับ มันจะเข้า Zello นะครับ เข้า Zello แล้วมันก็จะวิ่งเข้าห้องเองแบบนี้นะครับ เราสามารถกดคีย์คุยได้เลยนะครับ ทดสอบ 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 test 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 อ่า ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่สามารถใช้งานได้ก็ให้ย้อนกลับนะครับ คลิกขวานะ คลิกขวาที่เมาส์ตรงนี้ย้อนกลับ แล้วก็กดเปิดใหม่ครับ กดเปิดใหม่นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ กดเปิดอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ลองกดคีย์ดู นะครับ ถ้าสมมติว่าเรากดคีย์แล้วมันไม่ทำงานก็ ปิดเปิดใหม่ ปิดเปิดใหม่ได้นะครับ ปิดเปิดใหม่ได้ มันไม่มีอะไรยุ่งยากตัวนี้คือแค่ปิดเปิดอย่างเดียวนะครับ ปิดเปิดมันจะวิ่งเข้าห้องเอง เทคนิคไม่มีอะไร ซับซ้อนครับ จะมีแค่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเข้าโปรแกรมไม่ได้ก็ออกจากโปรแกรมแล้วเข้าใหม่ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมต่อครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่ก็ลอง test ดู ทดสอบ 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 โทษที ผมลืมเปิด เปิดวิทยุนี่เอง เปิดวิทยุครับ โทษทีครับ ทดสอบ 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 test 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 โอเค ผมลืมเปิดวิทยุ โทษที ทดสอบ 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 test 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 ทดสอบ ทดสอบ อ่า โอเคครับ ประมาณนี้จบครับ